ทุกคนคลิปนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับบัวขาวบัญชาเมฆนะครับตำนานนักมวยของประเทศไทยเรานะครับในวัย 42 ปี ที่ล่าสุดนะครับได้ขอแฟนสาวอย่างซ้ออ้อมนะครับแต่งงานเรียบร้อยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการขอแต่งงานที่ถือว่า แฮปปี้นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเพราะว่าบัวขาวเนี่ยมีการทำเป็นดอกไม้สีขาวเล็กๆนะครับก่อนที่จะ บอกกับซออ้อมว่าแต่งงานกันนะนะครับแล้วก็ซออ้อมก็เขินๆนะครับแล้วสุดท้ายก็ตอบตกลงบัวขาวทางซออ้อมนะครับกับบัวขาวเนี่ยถือว่าเป็นคู่ชีวิตเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับซออ้อมเนี่ยเขาดูแลบัวขาวเป็นอย่างดีนะครับการจัดการในบ้านนะครับถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ดูแลทางบัวขาวมาโดยตลอดนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับที่บัวขาวเนี่ยก็จะแต่งงานแล้วนะครับแม้ว่าอายุจะ 42 ปี แต่ก็ยังถือว่าความรักยังสดใสอยู่นะครับกับซออ้อมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็คนวงการมวยก็ร่วมยินดีกันอย่างมากมายเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีจริงๆนะครับแฟนๆก็สามารถแสดงความเห็นร่วมยินดีกับบัวขาวบัญชาเมฆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ